Cooking Battle.
สวัสดีค่ะตาลค่ะจาก เก้าสามจุดเจ็ดห้า J Channel นะคะวันนี้ก็หายตัวมาอยู่ที่นี่นะคะนี่ห้องมาจีนั่นเองลูกตาลไม่ได้มากินอาหารอย่างเดียวเนาะเพราะว่าจะมา Cooking Battle กันที่นี่ด้วยค่ะสนับสนุนโดย เก้าสามจุดเจ็ดห้า J Channel แล้วก็ Yamamori J Sauce World Hero ของความอร่อยค่ะใครอยากเห็นผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนของเรานะตามมาเลย ชวบหายมาแล้วนะคะก็มาอยู่กับลานประลองของ Cooking Battle นั่นเองนะคะเอาเป็นว่าไปรู้จักผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายเลยดีกว่าซะเลย ปกติชอบทำอาหารหรือเปล่าคะ
ก็ชอบค่ะ
อืมแปลว่าวันนี้พกความมั่นใจมาเต็มที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นี่แล้วฝั่งนี้ล่ะกลัวหรือเปล่า
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นี่ว่ามั่นใจว่าแพ้ล้านเปอร์เซ็นต์ล้อเล่นสำหรับโจทย์ในวันนี้นะคะก็คือซอสเทริยากินั่นเองน้องทั้งสองคนของเรานะคะก็เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้ววันนี้เมนูที่จะทำชื่อว่า
ข้าวผัด colorful
Colorful อ่า
colorful
แล้วเมนูที่จะทำวันนี้ชื่อว่า
ไข่ห่อสวรรค์ค่ะ
<laughs> แต่ว่าก่อนที่เราจะไป battle กันนะมีคำถามมาลองภูมิกันนิดนึงเนาะจริงหรือหลอก ที่รังนกนะคะมีปริมาณโปรตีนเท่ากับถั่วลิสงสองเม็ด อ่าฝั่งนี้ก่อนเลือกเลยจริงหรือหลอกคิดว่าที่อาจารย์พูดไปจริงป่ะเนี่ยหน้าตาน่าเชื่อถือป่ะ หลอกอ้าวหลอกนะคะฝั่งนี้ก็ต้องเลือกจริงไปนะและคำตอบนะคะจริงนั่นเองเย้ บอกแล้วว่าน่าเชื่อถือ <laughs> ซึ่งจริงแล้วนะคะปริมาณรังนกหนึ่งขวดนะคะก็จะมีโปรตีนเท่ากับ ศูนย์จุดสาม กรัมนะคะซึ่งถ้าเราอยากทานรังนกนะคะให้มีโปรตีนเท่ากับปริมาณไข่หนึ่งฟองเราต้องกินกี่ขวดรู้หรือเปล่ายี่สิบหกขวดค่ะโอ้โหกินกันจนเลยทีเดียวนะและผู้แพ้ของเรานะคะก็ไม่ต้องเสียใจไปนะอาจจะรอดตัวเพราะว่าซอสยามาโมริก็ได้เนาะแต่ก็ไม่รู้นะว่าอยู่ป้ายไหนยามาโมริหนึ่ง สอง สาม สี่เลือกเบอร์อะไรดีคะ
สามค่ะ
หนึ่ง สอง สามแตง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  ร้องเพลงไปนะคะแล้วก็ทำอาหารไปนั่นเองนี่เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าหน้าตาน่าเชื่อถือถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วนะคะเราไป battle กันเลยค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยรอน้ำมันร้อนใช่ไหม
ก็ รอน้ำมันร้อนใช่ค่ะ
อ่าแล้วไงต่อต่อไปต้องทำอะไรต่อเนี่ย
ใส่หมูก่อนนะคะลงไปผัด
ใส่หมู ชวบเพลงแรกที่จะร้องวันนี้คือ
เพลงเพลงอะไรดี
ไก่ย่าง
ไก่ย่างเหรอ
เอานี่คึกแล้วเนี่ยนี่ยังไม่ได้ร้องแต่คึกแล้วนะ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียอ้าว
มันจะไม่เสียบ มันจะถูกไหมเสียบ
คึกหน่อยสิเออดีดีดี มีคน request อยากได้ตับอีกรอบหนึ่งเอาเลยพร้อมท่า
ตับเหรอ ตับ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 
ใส่ซอสแล้วนะคะ ซอสที่จะใส่ก็คือ
ใส่ซอสก่อน ซอสเทริยากิ
นี่
นี่
ใส่ลงไป ช่วยให้ทั่วเลย ใส่ข้าวโพดลงไปแล้ว ตึงร้องเพลงด้วยค่ะร้องเพลงด้วยค่ะ เพลงอะไร เพลงช้างนะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างหรือเปล่าช้างมันอ้าวถูกถูกช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ฝั่งนี้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ของน้องเจนนี่กับเมนู
ข้าวผัด Colorful
สำหรับน้องอุจูนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนู
ไข่ห่อสวรรค์ค่ะ
รสชาติจานไหนจะถูกใจกรรมการมากกว่า ชูไปเลยค่ะ แดงแดงแดงสีแดงชนะนะคะเป็นเอกฉันท์ด้วยและผู้ชนะของเรานะคะ ก็รับไปเลย gift set จากยามาโมลีนี่
ยังโสดโสด
โสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสด
อยาก
มาเลิศเลิศไปทางเราเป็นไงเสียใจเปล่า ปึ้ง ไม่มีอะไรจะพูดนะ <laughs> ช่วงวันนี้นะก็หมดเวลาของ Cooking Battle แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณนิฮงมาจินะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ เก้าจุดสามจุดเจ็ดห้า J Channel แล้วก็ยามาโมริ J Sauce World ฮีโร่ของความอร่อยค่ะ เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Cooking Battle สนับสนุนโดยซอสยามาโมริ